มื้อนี้สิพาอีหล่าบักหล่าไปหาเที่ยวเล่นน้ำทะเลจ้าพี่น้อง ได้กะต่าห่อข้าวห่อน้ำเตรียมตัวขึ้นรถจ้า ออกจากบ้าน 8 โมงเช้า เดินทางกันจ้า ทางผ่านไปฮอดอำเภอพิมูลจ้ะพี่น้อง พิบูลมังสาหารก็เขียวชอุ่มดีจ้า เพิ่นเฮ็ดข้าวนาปรังทางนี้ ใช้เวลาเดินทาง 2 ชั่วโมงจ้า มาฮอดพัทยาน้อย อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีเฮาจ้า ขี่รถผ่านร้านใดเพิ่นก็ยืนควักอยู่ไวๆ จ้ะพี่น้อง ตัดสินใจบ่ถูกเลยจ้าว่าสิแวะร้านใด ไปเรื่อยๆ จ้า หาหม่องจอดรถง่ายๆ แต่ว่าหม่องจอดรถนั้นง่ายทุกร้านเลยจ้ะ กว้างขวางสะดวกสบายจ้า ในการจอดรถจอดเรือเฮา 8 ปีมาเทื่อหนึ่งจ้า มาตั้งแต่ลูกน้อยๆ จนว่าลูกข้อยได้เมียละพี่น้อง <laughs> บ่ค่อยได้มาดอกจ้ะ เป็นคนอุบลก็โดนๆ มาเทื่อหนึ่งจ้า หน้าร้อนแบบนี้นี่แนะนำเลยเด้อจ้า พาลูกพาเต้ามาหาเล่นน้ำจ้ะพี่น้อง อาหารการกินก็แซ่บของเพิ่นอยู่จ้า บรรยากาศดีๆ จ้า สไลเดอร์ก็มีให้เล่น สนุกเล่นน้ำจ้ะพี่น้อง อากาศร้อนๆ แบบนี้มาเด้อจ้า มาเที่ยวจังหวัดอุบลเฮา พัทยาน้อยจ้า มาฮอดก็มาสั่งแนวอยากแนวกิน กินก่อนจั่งค่อยลงเล่นน้ำจ้า ไผมักเล่นบานาน่าโบ๊ท สปีดโบ๊ท มีเบิดจ้ะพี่น้อง ข้อยเอิ้นถูกบ่ล่ะหึ <laughs> อาหารก็มาเสิร์ฟจ้ะ ขาดบ่ได้ก็ตำบักหุ่งล่ะจ้า มาไกลเติบวิ่งรถจ้ะ มีไก่ มียำ มีตำบักหุ่ง เดินทางมาวันจันทร์จ้ะ คนก็บ่ค่อยหลายปานใด ถ้ามาวันหยุดเสาร์อาทิตย์คนก็สิหลายกว่านี้อยู่จ้า ต้มยำปลาคังจ้ะ กุ้งก็สั่งมากินอิ่มๆ อีหล่าจั่งค่อยเล่นน้ำจ้า บักหล่ากับอีหล่าม่วนขนาดเลยมื้อนี้ เตรียมโตจ้ะ บัดนี้กินข้าวแล้ว ใส่ชูชีพสิลงเล่นน้ำจ้ะ พู้นนะ บานาน่าโบ๊ท อีแม่ก็ใส่เสื้อชูชีพไว้จ้า บ่ฮู้ลอยน้ำ แต่ว่าบ่กล้าลงเล่นน้ำนำลูกดอกจ้า ลูกลงสองคน มื้อนี้อีพ่อเพิ่นก็บ่เล่น เพิ่นเป็นแผลในตีนจ้ะพี่น้อง ลาวเจ็บตีน เล่นในห่วงยางก่อนจ้า ออเดิร์ฟ ลูกใภ้ข้อยก็สิโตนน้ำเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> แม่ว่าอย่าโตน อย่าโตน ค่อยๆ ลง อีหล่าค่อยๆ ลง <laughs> ย้านไปของเชือกจ้า ทดสอบเบิ่งน้ำก่อน น้ำก็เป็นตาเล่นตาเล่นจ้ะพี่น้อง ใสดีจ้ะ เย็นสบายเลย อันนี้จักเพิ่นเอิ้นอิหยังก็บ่ฮู้จ้ะพี่น้อง ลูกใภ้กับลูกชายก็ลงเล่นจ้ะ ถ่ายบรรยากาศรอบๆ มาให้เบิ่ง อีแม่ก็นั่งโตดโปดอยู่เทิงแพพี้ล่ะจ้ะ ย้านหลาย เห็นลูกม่วน แม่ก็ม่วนล่ะจ้า พาลูกมาเที่ยวผ่อนคลาย พาแต่ลูกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหลายก็บ่ดีปานใดจ้ะพี่น้อง บรรยากาศก็ดีๆ แนวกินก็แซ่บๆ จ้า เดินทางมา 2 ชั่วโมงก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่จ้ามื้อนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีเฮาจ้า แนะนำเด้อ เป็นตามาจ้ะ ช่วงหน้าร้อนแนวนี้ล่ะ พาพี่น้องเฮามาเบิ่งบรรยากาศจ้ะ มาเที่ยว มาเล่น เข้าฝั่งแล้วจ้า เบิดรอบแล้ว เล่นน้ำต่ออีกจักคราวก็สิพาเมือแล้วจ้า ขอบคุณพี่น้องเฮาที่เข้ามาร่วมเดินทางมาเที่ยวพัทยาน้อย จังหวัดอุบลเฮาเด้อจ้า มื้อนี้บ่มีทะเลก็สมมุติเอาว่าเป็นทะเลละจ้า เล่นน้ำม่วนจนเมื่อยหลับมิดจีรี ลูกชายกับลูกใภ้ข้อย คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า